สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ Pai Kub Jeab นะครับ วันนี้อาจารย์เจี๊ยบจะ มา แนะ วิธีและ ทำความเข้าใจและความรู้จักเกี่ยวกับโปรแกรม ids ของ Ford ของ Mazda สำหรับคนหรือสำหรับช่างที่ ไม่เคย เข้ารับการอบรมจาก ศูนย์ ฝึกอบรมของ Ford หรือของ Mazda มาก่อน แล้วก็อยากแล้วจะใช้ งาน ids ซึ่ง เป็น ids ที่ไม่มี license ทำไงให้ใช้งานได้ เรามาทำความรู้จักกันนะครับว่า มัน เราจะ มีวิธีเลือกอย่างไรโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ license แท้เข้ามาใช้นะครับ โอเคนะครับ ใน ที่นี้นะครับผมก็จะมาอธิบายให้พวกเราได้ ทำความเข้าใจว่า ไอ้ Session file มันเป็นอย่างไร นะครับเราจะเอา Session file เนี่ยมาได้จากไหน แล้วก็คำว่า Asbuilt data หรือที่เราเรา ถ้า เราจะเห็น ในใน ids ที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทย มันจะเขียนว่าที่สร้าง นะครับ มันคืออะไร แล้วเราเอาจะเอามันมา จากไหนได้นะครับ ไอ้พวกนี้มันมีความสำคัญอย่างไร เกี่ยวกับการลงโปรแกรม เมื่อเราต้องการโปรแกรม พี ซี เอ็ม โปรแกรมอันนี้รู้แน่ๆนะครับ โดยโปรแกรมแบบ offline แล้วให้มันใช้งานได้ เราควร เรามาต้องเราจะต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าไอ้ ไอ้สองตัวนะที่ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะ มันทำหน้าที่อะไร แล้วมันเป็นอย่างไร มันสำคัญอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาขออธิบาย เกี่ยวหน้าตาของ Session file นะครับ นะครับไอ้นี้ zip zip file ที่ผมเอามายกยกมาลงไว้นะครับ หน้าจอที่คุณกำลังเห็นอยู่นะครับที่นะครับ นะครับ ก็จะมีการพิมพ์หมายเลขถังไว้ อันนี้เป็นผม เป็นเป็นของ บี ที Pro นะครับ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่า Session file ถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีแบบนี้แหละครับนะครับ เราจะเปิดไม่ได้นะครับ มันเป็นเอ่อ เป็นไฟล์ โปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรมอะไรเป็นเป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ของเขานะครับ เราจะคลิกไปยังไงเราก็เราก็อ่านไม่ออกหรอกครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ นะครับ และไอ้ session file เนี่ย มันมา จากไหน โอเคนะครับ เรามาทำความรู้จักกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองทำตัวอย่างให้ดูนะครับ โหมด learning มาโหมด training นะครับ อันนี้คือโหมด training นี่คือเอาไว้ ฝึกซ้อมนะครับ นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะดึงหมายเลขถังของรถคันนี้ออกมานะครับ ซึ่งมันมันมีบันทึกไว้อยู่แล้วนะครับ เอาไว้ให้เราฝึกซ้อม ฝึกความชำนาญในการเรียนรู้นะครับ ผมก็หมายเลขถังนี้ใช้ yes ไปนะครับ ผมขอใช้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ เนื่องจากว่าภาษาไทยเนี่ยนะครับ อ่านแล้วไม่รู้เรื่องนะครับ มันเป็นภาษา ที่มันไม่ใช่ภาษาคนไทยพูดนะครับ โอเคนะครับ มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับทุกครั้งนะครับ อาร์ โอ คืออะไรนะครับ อาร์ โอ ตรงนี้ก็คือ repair order หรือใบสั่งซ่อมนั่นเองนะครับ ใบสั่งซ่อมโอเคนะครับ เรา ผมก็เอาเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง แล้วกันนะครับใบหมายเลขใบสั่งซ่อม แล้วก็ odometer ล่างนี้คืออะไร นี่คือเลขไมล์เลขไมล์ปัจจุบันนะครับ กี่ แสนแปดหมื่นกิโลแล้วกันนะครับ เปลี่ยนไปนะครับ แสนแปดหมื่นกิโล นะครับ เลขไมล์นะครับ เราก็ควรจะใส่ไปด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราปริ้นใบเสร็จออกมา มันก็จะ ระบุตรงนี้แล้วก็ระบุนี้ออกมานะครับ เพื่อ เป็นการบันทึกความจำนะครับเสร็จแล้วก็ติ๊กโอเค นะครับ มันก็จะขึ้นมานะสเปครถนะครับของเราอันนี้เป็น Ford Kuga นะครับ เครื่อง Duratec วี อี นะครับ เครื่อง สองพันห้า นะครับ มีกันขโมยนะครับ Pad Equip มีกันขโมยติดตั้งไว้ด้วยเกียร์ออโต้นะครับ ระบบจุดระเบิดเป็น ไอ ดี ไอ ดี อี ดี ไอ เอส นะครับ เอ่อซึ่ง ฝังอยู่ใน พี ซี เอ็ม นะครับ เป็น แก๊สโซลีนนะครับแต่เลขใบปัจจุบันก็แสนแปดที่ผมได้พิมพ์เข้าไปหมายเลขถังนี้ใช่ไหมโอเคใช่นะครับ คราวนี้นะครับโอเคผมก็เข้ามานะครับ สมมติว่าผมเข้ามานะครับ ผมเข้าจะเข้ามาทำอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเช็คเช็คโค้ด นะความบกพร่อง เวลาเราเช็คโค้ดความบกพร่องนะครับ ขอให้เรานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปใหม่นะครับ เข้ากล่องเครื่องมือนะครับ แล้วก็ self test นะครับ หรือทดสอบตัวเองนะครับ ติ๊กถูก เรา ผมขอแนะนำให้เราไป เช็คนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเอ่อถ้าถ้าเป็นไอ ids ที่ไม่ใช่เป็นฝึกอบรม หรือ training นะครับ ข้างอันอันล่างสุดนะมันจะเป็นไอ้ทั้งหมดนะครับโค้ดทั้งหมดทั้งระบบนะครับขอให้เราเช็คไอ้ตัวไอ้ติ๊กไอ้ตัวล่างสุดนะครับแล้วก็ติ๊กไป นะครับ นะครับ นะครับก่อนที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราเช็คโค้ดก่อนนะครับถ้ามันมีโค้ดให้เราแก้ไขตามโค้ดก่อนนะครับ แล้วเมื่อแก้ไขเสร็จแล้วเราค่อยไปลบโค้ดนะครับมันก็ขึ้นโค้ดนะครับอย่างนี้นะครับเราต้องการทราบว่าโค้ดนี้มันคืออะไรแล้วก็ติ๊กไปที่ตัวโค้ดนั้นเลยนะครับแล้วก็ด้านขวามือมันก็จะบอกว่าโค้ดนี้มันเกี่ยวกับข้องกับอะไรบ้างนะครับ เป็นโค้ดปัจจุบันหรือโค้ดในอดีตที่ถูกฝังอยู่นะครับมันก็จะบอกเอาไว้นะครับ นะครับนะครับ อันนี้คือ วี เอส เอส นะครับ Speed Sensor นะครับอืมนะครับ แล้วก็อันนี้ Freeze Frame ไอ้โค้ดนี้นะครับก็คือ นะครับ พอ Freeze Frame นะครับเราคลิกไปข้างล่างนะครับ สาเหตุที่ขึ้นโค้ดนี้เราก็มาวันนี้คือเราก็ดู สภาวะโหลด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิน้ำอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับมันก็จะบอกว่ารอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ที่ขณะที่เกิดโค้ดนี้นะครับนะครับเราก็จะมาดูนี้นะเป็นข้อมูล พื้นฐานนะครับที่ เราจะเอานำพาไปสู่การวิเคราะห์ว่ารถมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมมันขึ้นโค้ดนี้นะครับแล้วก็มาดูนี้ได้นะครับนะครับ engine off นะครับเครื่องดับอยู่นะครับ โอเคนะครับคราวนี้ นี่ผมขอออกตรงนี้นะครับโอเคเมื่อเราเช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับสามารถเราตรวจสอบเรียบร้อยเราลบโค้ด นะครับ ลบโค้ดทิ้งก็คือติ๊กไว้ที่ rubber นะครับ ตูดยางลบนี่ครับ รอนะครับ นะครับหมดแล้วนะครับนะครับลบโค้ดออกหมดแล้วนะครับเราก็ออกจากหน้านี้นะครับโดยที่เราคลิกแล้วก็ต้องออกแบบนี้ทุกครั้งนะครับเราอย่าคาไว้นะครับแล้วเราก่อนที่เราจะปิดเครื่องนะครับขอให้ออกออกให้ถูกต้องถ้าเราคาไว้แล้วเราปิดเลยนะครับเครื่องจะแฮงก์นะครับต่อครั้งต่อไปที่เราเปิดขึ้นมาใช้งานอาจ ids นี้อาจจะเสียนะครับ อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ โอเคหลังจากที่เราแก้ไขอะไรเรียบร้อยแล้วคราวนี้มา เรา ออกจากการใช้งานนะครับคุณดูนะครับออกจากการใช้งาน ติ๊ก เนี่ย ขอโทษแป๊บนึง อ่ะ เรามาติ๊กอันล่างนะครับ ดูนะครับ ออกจากการใช้งานนะครับ คุณไม่ได้ปิดเครื่องไปเลยนะครับ ออกจากการมาติ๊กอันล่างสุดมุมขวานะครับ ที่เป็นรูปอันนี้นะครับ รูปรถแล้วก็มีไฟอยู่บนหลังคามานี้นะครับ แล้วในคอลัมน์มันก็จะถามว่า ต้องการเก็บบันทึกข้อมูลเก่าหรือไม่ หรือ หรือต้องการลบข้อมูลเก่าทิ้งทั้งหมด หรือลบ Session file ออก เราไม่ลบนะครับ อันนี้คือ Session file นะครับนะครับ เราเซฟเซฟตรงนี้นะครับ เราเก็บบันทึกข้อมูลเก่าเอาไว้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก โอเคนะครับ เรามาดูที่มันอยู่ไหม Are you sure you want to exit? คุณแน่ใจแล้วคุณต้องการออกจากการใช้ ids ติ๊กถูกเลยครับนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมเก็บ Session file ไว้แล้วนะครับ โอเค ปิด คราวนี้ผมเปิดเข้ามาใหม่นะครับ ผมเปิด ids เข้ามาใหม่นะครับ ids เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือเอ่อผมรู้ว่ารถคันนี้ผมเคยจิ้ม ids เข้าไว้รถคันนี้แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะมีประวัติบันทึกอยู่แล้วว่าผมไม่ได้ลบประวัติทิ้ง เข้ามาตรงนี้เลยครับ ปกติเราจะเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ all other ไปนะครับ มาเราไม่ เราเข้าอันล่างสุดเลยครับนะครับ ติ๊กแล้วก็ติ๊กถูก มันก็จะมีบันทึกไว้นะครับนี่ครับ นี่คือหมายเลขถังท้ายสุดนะครับ หมายเลขถังนะครับ รถ Ford Kuga สองจุดห้า ที่ผมได้เคยตรวจสอบแล้วก็เก็บบันทึกเอาไว้นะครับ ไอ้นี่เขาเรียกว่า Session file นะครับ นี้เราต้องการไอ้เก็บ Session file นี้ไอ้เนี้ยนะครับ เอาไว้ใช้กับอ่ะหรือเก็บเอาไว้ในแฟ้มประวัติ หรือเก็บไว้นะครับ เราทำไงนะครับ ให้แล้วไฮไลท์นะครับ ติ๊กไฮไลท์ให้เป็นสีดำอย่างนี้นะครับ ไปที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กด้านด้านขวามือสุดนะครับ ที่เป็นรูปแผ่นแผ่นดิสเกตนะครับ รูปออกนะเซฟติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะชื่อ Session file นี้นะครับ นี่ถ้าคุณต้องการให้จำให้ให้ดูง่ายๆ คุณก็พิมพ์หมายเลขตัวถังเข้าไป คุณก็จะรู้ว่าอันนี้คือหมายเลขเป็น Session file นี้เป็นของรถหมายเลขตัวถังอะไรครับผมก็ผมก็จะพิมพ์นะครับตามหมายเลขถัง x ห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ สองสี่ คุณควรจะพิมพ์หมายเลขตัวถังที่เต็มนะครับ เต็มจำนวนนะครับ อันนี้คือผมไม่ว่ามันก็คือขึ้นมาแค่นี้ผมก็พิมพ์เป็นตัวอย่างเช่นนะครับ แล้วก็เซฟเซฟไปที่ไหน เซฟไปหน้าเดสก์ท็อป ผมจะเซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับเซฟ ปึ้ง active เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าเราจะเรียกใช้ Session file นี้ได้อย่างไรนะครับ โอเค ผมออกจาก ids ก่อน เอาออกนะครับ พอมาถึงนี้นะครับ นี่ครับ Session file ที่ผมเก็บบันทึก แล้วก็ผมเอาเอามาเก็บไว้ ไอ้ Session file ตัวนี้เหรอครับนะครับ มันคือตัวซอฟต์แวร์เป็นถูกข้อมูลของรถคันนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเรามีอยู่ในในแฟ้มแล้วนะครับ เราสามสามารถที่จะเอามันเนี่ยเอาไปเราสามารถที่จะเสียบ ids offline นะครับ ไม่ไม่ต้องออนไลน์ แล้วเราก็สามารถทำทุกอย่างทำโปรแกรมอะไรทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือหนึ่งอันนะครับ โอเคนะครับผมเก็บนี้นะครับก็ถ้าพวกเราพวกเราก็ไปเปิดเปิด zip file นะครับเนี่ยเปิดไฟล์เนี่ยผมผมเปิดไว้นะครับ แล้วก็เขียนว่า session file แล้วเราก็เก็บไว้นะครับ เก็บเอาไว้ครับหรืออีกวิธีหนึ่งวิธีที่ที่ที่คุณจะเก็บ โดยที่ถ้าหากว่าคุณมั่นใจว่าโน้ตบุ๊กคุณเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะไม่มีการแก้ไขอะไรอีกแล้วนะครับ คุณก็ copy อันนี้นะครับ copy นะครับ แล้วก็หมายเลขแต่หมายเลขตัวถังคุณต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ ว่ามันจะตรวจสอบมันจะหาตามหมายเลขถังหมายเลขตัวถังนะครับ แล้วคุณก็เข้าไปได้สี่โปรแกรมบังเอิญว่าอันนี้ ผมเปิดเป็นของ Mazda ไว้นะครับ ผมไม่ได้ใช้แต่ว่าคือพอร์ต Mazda ก็คือไม่ต่างกันนะครับ แล้วก็ calibration file นะครับนะครับ คุณคลิกไป paste แล้ววางไว้ที่ calibration file คุณ paste วางไปเลยนะครับ มันก็จะมาเก็บไว้ในนี้นะครับ ไอตัว session file เมื่อสักครู่นี้นะครับเห็นไหมเห็นนะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มันก็จะถูกมาวางไว้ในนี้แล้วครับ ไม่รู้ตรงไหนนะครับ มันเยอะมากนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณก็ออกไปเลยนะครับ เมื่อคุณวางเสร็จแล้วคุณก็ออกไปนะครับ เวลาคุณเสียบ ids คุณใช้ คุณก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เปิด ids ของรถคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ คุณก็ไม่ต้องไปออนไลน์ออนไลน์ คุณปิดออฟไลน์ไปเลย แล้วคุณเข้าเข้า เดี๋ยวผมจะ คุณเสียบปั๊บแล้วคุณก็เข้า แล้วมันก็จะหาอัตโนมัตินะครับ แล้วมันก็คุณก็จะใช้งานได้เลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ เข้าไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะหาขึ้น มันก็จะมีบอกฟ้องเลยหมายเลขถังนี้มีอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ คุณก็บอกใช่ yes นะครับ มันก็จะออกขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ มันก็จะเป็นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็ไปใช้งาน คุณก็จะโปรแกรมอะไรก็คุณก็ทำได้หมด นี่คือ การ การดึงข้อมูลโดยใช้ Session file นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับไอ้ Session file ของเราที่ว่าคือมาจากไอ้เครื่องเอ่อไม่มี license มันอาจจะไม่ครบ มันอาจจะทำให้เราโปรแกรม พี ซี เอ็ม อะไรไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าข้อมูลมันไม่ครบนะครับ แต่ไอ้ Session file ที่มาจากเครื่องศูนย์หรือเครื่องที่ที่มี license ไอ้นั้นมันจะครบนะครับ เราเก็บไอ้นั้นไว้นะครับ แล้วเรามาเอามา save save ไว้นะเก็บเก็บเข้าโฟลเดอร์ไว้นะครับ เราจะเอาไอ้ตัวนั้นแหละเราเอามาทำเอามาโปรแกรมได้ นี่คือหนึ่งทางนะครับสำหรับการที่จะลงโปรแกรม พี ซี เอ็ม หรือว่าให้มันมีข้อมูลและให้มันสามารถโปรแกรมได้นะครับ โดยการใช้อาศัย Session file นะครับ อีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือ Asbuilt data Asbuilt data เราจะได้มาจากไหน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอปิด Training Mode นะครับ เพื่อใช้ ในการลงโปรแกรมจริงนะครับ Training Mode ไม่เอา เอาจริงเลย Normal Mode โอเคนะครับ คราวนี้ผมจะมาดึง Asbuilt data ไอ้ไอ้ดึงไอ้ จะวิธีการขอ ขอหรือป้อนโปรแกรม Asbuilt data เข้าไปเราทำยังไงนะครับ previous stick to Asbuilt นี่อันนี้คือ Asbuilt data ที่ผมได้มีมีอยู่แล้วนะครับนี่ นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะดึง บี ที ห้าสิบ Pro นี่ออกมานะครับคลิกตรงนี้แล้ว Open นะครับ บี ที Series นะครับ อันนี้นะครับ Ranger Mazda บี ที หมายเลขทางนี้นะครับ คลิกถูก โอเคนะครับ นี่คือหมายเลขทางเต็มนะครับ เครื่อง สองจุดสอง นะครับ Duratorq Turbo Diesel นะครับ เกียร์ manual นะครับ คราวนี้ ผมก็ Module Programming เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ as built นะครับ ข้างล่างสุดมันก็จะเขียนว่า as built นะครับ ที่สร้างนะครับ ภาษาไทยเรียกว่าที่สร้างนะครับ ติ๊กไปแล้วโอเค คุณต้องการอะไร คุณต้องการโปรแกรม พี ซี เอ็ม หรือคุณต้องการเปลี่ยนกล่อง พี ซี เอ็ม คุณก็ติ๊กไปที่กล่อง พี ซี เอ็ม นี้เลยครับ นะครับ มันก็เขียนระหว่างที่กันได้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 นะครับ นานนะครับ นะครับ มันก็จะว่าให้ยืนยันว่าหมายเลขถังนี้ถูกต้องไหม ถ้าเราดูแล้วถูกต้องเราก็ยืนยัน yes ให้รอ นะครับ โอเคนะครับอันนี้มันก็บอกว่าคือ มันจะมีหมายเลขเลขชิ้นส่วนอะไรนะครับ ติ๊ก yes the required file was not found on the diagnostic tester do you wish to look on network นะครับนะครับมันก็จะบอกว่าคือ ไม่ไม่พบข้อมูล ซอฟต์แวร์นะครับอยู่ในเครื่องต้องการหาทางอินเทอร์เน็ตหรือไม่อ่ะ เราก็ไม่เอานะครับ โอเคเรามานะครับเอ่ออันอันนี้คือ Asbuilt data นะครับที่ พวกเราอาจจะขอยากนะครับหรือถ้าใครมีเครื่อง เครื่องไอ้ Autel หรือเครื่องอะไรแบบแบบ แบบเครื่องแบบชั้นดีก็สามารถที่จะดึง Asbuilt data Asbuilt data ก็คือซอฟต์แวร์ของรถ คันนั้นนั้นอันนี้ Asbuilt data อันนี้ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ของรถ บี ที Pro หมายเลขตัวถังอันนี้นะครับเดี๋ยวผมลองคลิกเข้าไปให้ดูนะครับ มันเป็นยังไง อันนี้ Session file เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่ อันนี้ Session file แป๊บนึงขอโทษครับ Asbuilt data เนี่ยอันนี้ Asbuilt data นะครับเมื่อเมื่อเราเราคลิกเข้ามานะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันเป็นรหัส รหัสโปรแกรม นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่เป็นมันเป็นรหัสโปรแกรมนะครับ อันนี้คือเป็นรหัสโปรแกรมโปรแกรมของไอ้รถ บี ที ห้าสิบ Pro หมายเลขตัวถังอันนี้ เนี่ยหมายเลขถังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว นี่แหละนี่นี่แหละคือสิ่งที่ไอ้ ids ต้องการ นะครับถ้า ids มันไม่มีไอ้ตัวนี้นะครับ มันก็หมายมันก็จะไม่ทราบว่าไอ้รถคันนี้นะครับ มันมี option อะไรบ้างมันเป็นอะไรมันสเปคมันเป็นยังไงบ้างนะครับมัน ก็จะถาม ให้มันก็จะบอกเราว่าคือถ้ามันหาแล้วมันบอกว่ามันก็ไม่มี calibration file ของรถคันนี้นะครับ นะครับถ้ามีมันก็จะที่มันมันไปหาในไดซีนะครับถ้ามันหาเจอมันก็จะขึ้นมาให้นะครับนี่มันไม่มีพอมันไม่มีก็จะเรานั้นเดี๋ยวเราก็จำเป็นจะต้องเอา Asbuilt data เนี่ยนะไปวางไว้ ในไดซีเดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะครับเมื่อกี้ผม เดี๋ยว คันเดียวกันหรือเปล่าห้าแปดคนละคัน วิธีนะครับก็คือเราก็ copy Asbuilt data นี้นะ copy นะครับแล้วก็ เช่นเดียวกันนะครับไป อันนี้ผมใช้ โปรแกรม Mazda นะครับไม่ใช่โปรแกรม Ford ผมก็ต้องเลือกไปไปที่ Mazda Mazda Motor Calibration File วางเลยครับ Paste ซึ่ง Asbuilt data ของรถคันนี้ได้ไปเก็บไว้ใน Drive C ใน Calibration File เรียบร้อยแล้ว ถ้าผมเปิดคันนี้ขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ มันก็จะผมรถคันรถหมายเลขรถถังนี้ ถ้าเข้ามานะ ผมเสียบ ids เข้าไปที่รถ ผมเปิด ids มันก็จะเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ แล้วก็ไปโปรแกรมเปลี่ยนกล่องอะไรทุกอย่างได้หมดเลย เพราะว่ามันมีซอฟต์แวร์ของรถคันนี้ เก็บสำรองไว้แล้วนะครับ นี่คือ Asbuilt data Asbuilt data นี้ของอู่เราขอไม่ได้นะครับเอ่อจะต้องเป็นเอ่อเวลาเราขอต้องขอไปที่ Ford นะครับ ก็คือ Dealer Ford นะ Dealer Ford เขาจะทำได้ Dealer Ford หรือ Dealer Mazda เขาจะทำให้นะครับนั่นเราขอไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็วิธีเดียวที่เราจะสามารถที่จะลงโปรแกรมกล่องหรือโปรแกรมพวกนั้นได้ก็คือให้เราเก็บนะครับ Session file นะครับ Session file คือตัวนี้นะครับ เก็บเอาไว้นะครับ เวลาเราเปิดก็เปิดผ่าน Session file เข้าไปนะครับ เราถึงจะโปรแกรมได้นะครับ โอเคนะครับ มาดูต่อนะครับนะครับทุกครั้งนะครับจำไว้เลยนะครับ เมื่อเราเสร็จการทดสอบ หรือเสร็จการตรวจตรวจงานแล้ว ลงมาข้างล่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมา สาม อย่าง แต่นี่นี่คือผมดึงจาก Session file มา มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ abort นี่คือยกเลิกนะครับ เมื่อออกออกแบบนี้แล้วนะครับ นี่คือยังไม่ออกออกยังไม่เสร็จนะครับ คุณห้ามปิดเครื่องโน้ตบุ๊กของคุณนะครับ ให้คุณออกให้สมบูรณ์นะครับ คลิกที่กากบาท แล้วก็ติ๊กถูก นี่คือออกแบบสมบูรณ์นะครับ แล้ว ids ของคุณจะไม่เสียนะครับ ไม่งั้นบางครั้ง ถ้าคุณทำไม่ถูกต้อง ids คุณจะเสียนะครับ นะครับ นี่คือวิธีการเอ่อการโปรแกรมกล่องโดยไม่ต้องต่อออนไลน์นะครับโอเคนะครับ ก็คงจะพอเข้าใจบ้างแล้วนะครับว่า การโปรแกรม การใช้ ids โดยที่ไม่มี license แล้วก็ให้โปรแกรมได้เราจะทำอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ เราก็ถ้าเราเป็นช่างอยู่แล้วนะครับ เป็นช่างศูนย์อยู่แล้วนะครับ ก็ทุกๆครั้งเราเสียบแล้วก็ก่อนที่จะออกก็เก็บ Session file ไว้นะครับ เก็บเข้า thumb drive เอาไว้นะครับ แล้วก็เอามาลงในโน้ตบุ๊กหรือว่าเก็บในโฟลเดอร์ของคุณเก็บเอาไว้นะครับ มันไม่มีหมดอายุครับนะครับ จนกว่ารถคันนั้นมันจะพังหรืออาจจะใช้ไม่ได้แล้วอาจจะทุบเป็นเศษเหล็กไปแล้วนะไม่มีหมดวันหมดอายุนะครับ แล้วก็คุณก็ เก็บเก็บนะควรเก็บควรเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าคือถ้าคุณมี Session Session file ของรถคันนั้นนั้นอยู่ในโน้ตบุ๊กคุณแล้ว รถคันนั้นเข้ามาหาคุณ คุณเสียบปั๊บมันจะหาอัตโนมัติแล้วมันก็จะพบแล้วก็มันจะใช้งานได้นะแล้วก็จะลงโปรแกรมอะไรทุกอย่างได้หมดนะครับเหมือนเหมือนเอ่อ เหมือนไอ ids ที่มี license ทันทีนะครับ อีกทางหนึ่งก็คือ โดยการใช้วาง Asbuilt data ไว้ใน calibration file นะครับ อันนั้นก็อีกอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ Asbuilt data ถ้าไปวางมันคงเยอะนะครับ นะ อาจจะเป็นพันๆคันนะครับพันๆไอ้ Asbuilt นะครับเยอะมากนะครับอันนั้นก็คืออีกวิธีหนึ่งครับอีกวิธีสุดท้ายนะครับที่ที่เราเราเรามักจะทำกันก็คือ เราเชื่อมต่อออนไลน์ อินเทอร์เน็ตออนไลน์ไปนะครับ เชื่อมต่อออนไลน์ไปในออนไลน์มันทำอะไรบ้างนะครับ ids มันก็จะไปหานะมันก็จะไปหาในคลาวด์นะครับในคลาวด์ที่ Ford เขาเก็บเอาไว้นะครับในคลาวด์นะครับว่าหมายเลขตัวถังเนี่ยมี Asbuilt data ไหม นะครับมีมันก็จะดึง Asbuilt data หรือดึง Session file เนี่ยจากคลาวด์เนี่ย ลง เอามาเก็บเอาเอามาใส่ในโน้ตบุ๊กคุณนะครับ แล้วก็ทำให้คุณโปรแกรมได้นั่นเองนะครับนั่นนะครับ นะครับ แล้วก็มันก็วิธีก็ยังมีอยู่ด้วยกันหลายหลายวิธีนะครับ ก็ ทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็โอกาสหน้านะครับ ผมจะมา ขยายความ ให้พวกเราได้เข้าใจอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงไงก็ถ้าหากว่าชอบ คลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กรุณา กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ มีผมมี ข้อมูลใหม่ๆ ผมจะได้ลงมาแล้วคุณจะได้ติดตามโดยโดยไม่ตกข่าวนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ